สนใจรถยนต์ PHEV แต่ก็มีคำถามว่าในชีวิตประจำวันของพวกเรานั้นรถ PHEV เหมาะไหม ค่าเดินทางมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า วันนี้ผมอยู่กับรถคันนี้เลยครับ Haval H6 PHEV ซึ่งเขามาจอดให้เราลองขับใช้งานในประจำวัน แล้วเราจะมาดูกันครับว่า ในแต่ละวันผมใช้ค่าไฟไปเท่าไหร่ครับ วันนี้เรามี ธุระส่วนตัวนะครับของตัวเองนี่แหละ ต้องไปทำ ธุระทางธนาคารนะครับคงไม่บอกนะธนาคารไหนก็ ผมจะขับเจ้า H6 PHEV ไปนะครับ วันนี้เราชาร์จไฟไว้แล้วนะ 100% นะครับซึ่งจริงๆแล้วไฟ 100% ของ PHEV เนี่ยนะครับของเจ้า H6 เนี่ยเขาบอกว่า วิ่งได้ไกลประมาณ150 กิโลเมตรแบตเตอรี่อาจจะลดลงแต่ความจริงแล้วมันเป็นแบตเดียวกับ Good Cat แล้ว โอเค เอาละเพื่อ ให้สมน้ำสมเนื้อนะครับ น้ำมันเหลือน้อยเราต้องทำไงใช้ไฟฟ้าครับคือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยง่ายมากนะกดรูปรถตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีโหมดที่เขียนคำว่าเน้น EV หรือคุณจะเลือก EV ไปเลยก็ได้ ตอนนี้ครับคือเมื่อกี้ผมขับไปงานมาเนาะแล้วก็เลยยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับเพราะว่าพอดีอยากไปทำธุระให้เสร็จก็ขับไป20โลครับแล้วก็สิ่งที่เราพบก็คือ ผมใช้ EV ล้วนนะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยศูนย์นะครับยิ่งมาดูค่าพลังงานตรงนี้นะนี่ ผมยังไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะใช้แค่ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยที่ขับไปเนี่ยอัตราประหยัดเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณ 17.2 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรนะครับหรือใช้ไฟไปประมาณ 12% นะซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็ใช้ไฟโดยเฉลี่ย ประมาณนี้ ครับเพื่อนๆก็ตอนแรกก็ว่าจะเข้าบ้านแล้วนะตอนนี้นะครับก็พอดีว่ามีภารกิจด่วนต้องพา ตัวเล็กไปทำธุระนะครับก็เดี๋ยวเราจะขับจากบ้านผมนะคลองหลวง ไปที่ทางอยุธยานะครับไปรับเดือนนั่นแหละ ใช่ ก็ตอนนี้เราจะปรับโหมดนะครับ เมื่อกี้เราใช้ไฟฟ้านะ ตอนนี้รถสตาร์ทขึ้นมาก็จะเป็น โหมดพลังงานเน้น EV นะครับ แล้วก็จริงๆมันสามารถเปลี่ยนเป็น HEV ได้ นี้ผมมาอยู่บนมอเตอร์เวย์นะกำลังไปที่อยุธยานั่นเองครับ ข้างหลังก็เราก็จะมีเจ้าตัวเล็ก เพิ่มขึ้นมาเป็นผู้โดยสารอีกคนนึงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ แล้วก็กำลังจะเพิ่มความเร็วไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตอนเราอ่ะยังใช้การขับขี่ด้วยไฟฟ้าอยู่นะครับ แม้ว่าความเร็วจะสูงขึ้นนะ อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของระบบ PHEV เลยนะ เพราะว่า ระบบ HEV ในหลาย ๆ ค่ายเนี่ยไฮบริดให้เขาจะไม่ทำให้ระบบไฮบริดเนี่ยขับสูงมาก เพราะ 1 คือมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ 2 คือแบตมันลูกเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ขับไฟฟ้าล้วนได้ไม่ไกลมากเหมือนกับระบบ PHEV นะครับ ตัว PHEV ของ H6 เนี่ยมันก็มีอีกข้อดีข้อหนึ่งนะเพื่อนๆ นั่นก็คือในเรื่องของการชาร์จนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นการชาร์จได้ทั้ง AC และ DC ปกติแล้วเนี่ยรถ Plug-in Hybrid ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นรถที่ใช้งานโดยใช้การชาร์จ AC เป็นหลัก เพราะว่าคือเขามองงี้เขามองว่า 1 แบตไม่ได้ใหญ่ใช้เวลาเติมไม่เยอะ ต่อมาพอแบตมันไม่ได้ใหญ่เนี่ยใส่ DC มาปุ๊บก็อาจจะไม่ใช่เป็น DC ที่มีความเร็วสูงมาก ดังนั้นใส่ก็เหมือนไม่ใส่ก็คิดกันอย่างนี้ในหลาย ๆ ค่ายนะครับเขาก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ AC เข้ามา แม้กระทั่งรถยุโรปนะ เมื่อก่อนเนี่ยรถยุโรปก็จะเป็น AC ก็จะมีระยะหลังนี่แหละตั้งแต่ที่เขาทำแบตใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มมีระบบ DC เข้ามาบ้างแล้วแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็น AC กันอยู่นะครับก็ถ้าคุณมองว่า PHEV ราคาถูกมีระบบ DC ก็ต้องนี่แหละ Haval H6 นะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้ความเร็วขึ้นไปนะครับเป็นประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะก็ยังใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับแต่ว่าก็ข้อเสียของมันเลยนะก็คือไฟฟ้ามันก็จะเริ่มหมดเร็วมากขึ้นนะก็ตามสไตล์แหละเพราะว่า รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยพอขับเร็วปุ๊บมันก็จะไม่มี regen มันก็จะดูดพลังงานออกอย่างเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบจะหายหวบหวบนิดนึงตอนนี้รู้สึกว่าคุณภรรยาจะโทรตามหลายรอบละเดี๋ยว กลับมาว่ากันครับ เอาครับก็ วันนี้มาถึงช่วงเย็นแล้วเนาะก็ตอนนี้อยู่แถว ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับรถติดแต่เราก็ ขับ มาแล้วนะ120 กิโลตั้งแต่ reset นะครับ คุณจะสังเกตอย่างหนึ่งตอนนี้มันมีการใช้น้ำมันไป 0.1 ลิตรก็ประมาณสัก 100 ซีซีแล้วกันประมาณนั้นนะครับเข้าใจว่าอาจจะแบบเป็นช่วงที่ มีการเร่งแซงนิดนึงนะครับหรืออาจจะแบบเป็นช่วงที่สตาร์ทเครื่องใหม่ๆในบางจังหวะ นะแต่ว่าเราก็ใช้พลังงานมาได้คุ้มนะเพราะว่าไฟฟ้า มาล้วนๆเลย นะ นี่ ไฟฟ้ามาล้วนๆเลยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในการขับขี่ตอนนี้ยังเป็นไฟฟ้าน้ำมันเนี่ยถ้าบนชาร์จตรงเนี้ยยังไม่มีน้ำมันด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ระยะทางเราขับมาแล้ว120กิโลนะครับเชื้อเพลิงเราใช้ไป100 ซีซีวันนี้นะแต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบนะนี่มาดูสถิติในการใช้พลังงานเห็นไหม นี่ครับไฟฟ้าล้วนๆเลย นะแล้วก็อย่างที่บอกนะโหมดที่เราใช้เนี่ยก็คือแค่เน้น EV นะไม่ใช่ EV ด้วย นะผมก็ใช้โหมดขับขี่ธรรมดาซึ่งอันนี้หมายความว่าความจริงแล้วไฟฟ้าของรถคันนี้เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณสัก140โลได้แน่นะแต่ว่าอาจจะ น้อยกว่านั้นถ้าเกิดคุณใช้ความเร็วนะครับเพราะว่าผมเดินทางด้วยความเร็วประมาณ100ถึง120แต่ส่วนใหญ่จะเบสอยู่ประมาณ100ที่2ครับวันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่ผมต้องออกไปธุระแต่เช้านะก็กิจกรรมประจำวันของบอลนะครับก็จริงๆไม่มีอะไรเลย ส่งลูกนะครับก็ส่งเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำคิวให้เพื่อนๆนะครับ
นี่แน่
แล้วเดี๋ยวก็วันนี้อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงคือเมื่อวานเราไปรับเดือนใช่ไหมวันนี้เราจะต้องไปส่งเขานะครับเพราะว่ารถอยู่ที่ทำงานนั่นเองก็ตัวรถ H6 นะครับเมื่อคืนผมชาร์จบ้านเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยก็จะใช้ระบบ2มิเตอร์นะครับแยกวงจรระหว่างรถไฟฟ้ากับบ้านนะครับค่าชาร์จเนี่ยต่อหน่วยเนี่ยเลยถูกนะถ้าตีกลมๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆก็คือหน่วยละ3บาทนะหน่วยละ3บาทเท่านั้นนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่เราจะลงจากรถเนี่ยนะครับก็เราก็เก็บข้อมูลไว้แล้วเนาะว่าเราใช้สถิติใช้ไฟฟ้าไป นี่เมื่อวานเราใช้ไฟฟ้าแทบจะทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้เขาจะบอกเป็นแต่ละวันนะ อันนี้รถจอดไว้นะครับก็ เมื่อวานเนี่ยสถิติตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่า22กิโลวัตต์ 22.4 นะครับ 22.4 ถ้าคูณง่ายๆ 22.4 คูณ 3 นะครับก็เลสเซว่าประมาณสัก ไม่เกิน70 บาทประมาณ68 บาทนะครับสำหรับค่าไฟนะครับที่เราเติมเข้ามาในวันนี้นะครับแล้วจริงๆมันมีน้ำมัน100 ซีซีผมก็คำนวณไม่ถูกหรอกนะ100 ซีซีอ่ะ1ลิตร ถ้าเราตีกลมๆ1ลิตรแก๊สโซฮอล์95 33 บาท เอา10หารเลยไหมเอา10หารแล้วกันนะ10หารก็จะอยู่3บาทนะครับก็ตีซะว่าเมื่อวานอ่ะค่าพลังงานเราอ่ะประมาณ70 บาทนะครับ70 บาทแต่เราวิ่งไปประมาณ142 โล นะ142 143 โลเท่ากับ ประมาณ 50-60 สตางค์เท่านั้นนะครับในวันแรกแต่วันนี้เราก็จะยังใช้เส้นทางเดิมนะครับก็คือเราจะไปอยุธยาอีกรอบหนึ่งนะก็ผมยังเหมือนเดิมครับใช้ในโหมดของ HEV นะครับก็ยังเป็นโหมด HEV อยู่แล้วก็ยังเป็นเน้น EV อยู่นะครับเน้น EV เพราะว่าถามว่าทำไมถึงใช้โหมดนี้เพราะว่าเป็นค่า default ของตัวรถ คือเวลาคุณสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยก็เป็นค่า default แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมวิ่งเนี่ยนะ ช่วงแรกอ่ะผมอาจจะใช้ Eco นิดนึงนะช่วงที่ไปทำธุระในเมืองแต่ว่าหลังๆเนี่ยใช้ normal ตลอดนะครับแล้วก็การ regen ก็เป็นการตั้งค่าแบบปกติด้วย ป่ะ วันที่2ไปดูกันเลยครับ ชีวิตบางทีมันก็มีเรื่องด่วนครับก็อย่างตอนนี้นิวตันเขาป่วยนะเดี๋ยวเราจะพาน้องไปหาหมอกันนะครับ
ไปทุกวันเลยจ้า อันนั้นมันใหญ่ลูกน้องใส่ไหวเหรอลูกมันใหญ่ไปนะ
ไม่ใหญ่
เออเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ใหญ่
ซึ่งข้อดีของเจ้า PHEV ก็คือว่าเรา ไม่ต้องกังวลเรื่อง แบตเตอรี่จริงๆตอนนี้ผมขับมาประมาณ140กว่าโลละนะ แล้วก็ แบตนะก็ใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยว คงชาร์จไม่ทันเดี๋ยวเราจะขับไปเลยนะโรงพยาบาลจริงๆก็อยู่ไม่ไกลหรอกแต่ว่า ถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วไฟคุณหมดอ่ะคุณจะกังวลแน่นอนครับ
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าวของใครอ่ะ
คุณ
เออของนิวตันไงเนี่ย
เร็ว
ไม่ได้ ไม่ได้ดูไหน
นี่ครับตอนนี้เครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาทำงานนะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ ที่เราขับทดสอบมาเลยนะ คือก่อนหน้านี้มันก็ติดมาแหละแต่อาจจะเป็นช่วงที่ผมไม่เห็นนะครับนี่ตอนนี้ในรูปก็ชัดเลยว่าติดขึ้นมาทำงานแล้วนะครับ แรงสั่นสะเทือนจากเครื่องก็ไม่ได้เยอะมากอย่างที่คิดนะแต่ก็พอรู้สึกได้ว่าเครื่องยนต์ทำงานนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้ เหมือนบางแบรนด์นะที่แบบให้มันศูนย์ไปเลยตอนนี้นะครับแบตเรายังเหลือขับไฟฟ้าได้เพียวๆอีก5กิโลหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วหลักการทำงานของโหมด HEV ของเจ้า Haval H6 เนี่ยจริงๆมันทำงานยังไงนะครับก็ อันเนี้ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการทำงานในเชิงเหมือนกึ่งๆ e-power ถ้าสมมุติเราใช้คำว่าเน้น EV เป็นหลักนะครับคือตอนนี้เครื่องยนต์ก็ยังติดอยู่นะแต่เราอ่ะ ก็ยังขับด้วยไฟฟ้าอยู่ เข้าใจว่ามันคงอาจจะออกแบบมาให้เครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้าก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยในการขับขี่ไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ น่าสนใจสำหรับ PHEV เพราะว่า PHEV หลายรุ่นเนี่ยพอเวลาไฟมันหมดเนี่ยนะครับมันก็จะแบกน้ำหนักแต่คันนี้ไม่เชิงเพราะว่าเขาไม่ปล่อยให้ไฟแบตหมดไปเลยเขาจะให้ถึงประมาณสัก5 กิโลเมตรนะคือต่ำสุดของเขานะ ซึ่งถ้าระดับแบตเตอรี่เนี่ยก็คือประมาณ 10% ของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพื่อให้มันมีไฟในแบตเตอรี่ทำงาน
อ้าวไหนบอกมากินข้าว
นะก็กินข้าวไงก็มันมีที่ชาร์จก็ใช้ที่ชาร์จนะอุ้ย
เฮ้ย ดีอะ ปกติพี่ฟิวหาที่จอดรถยากด้วยนะ เราใช้ วิสิตความเป็นลูกครึ่ง
ไปชาร์จให้หน่อย
โอ้ยอะไรวะ
ก็ใช้แบตเตอรี่มา 24.3 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เชื้อเพลิงคือ 1.5 อัตราประหยัดเนี่ยถ้าที่เขาคำนวณในระบบเนี่ยเขาว่าประมาณ 5.3 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับหรือประมาณเกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตร กลับขึ้นรถมานะครับทำธุระที่ฟิวเจอร์เสร็จแล้วนะครับเราอัด จากประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์มาเป็น 45% นะครับแล้วก็ระยะทางเป็น 59 กิโลเมตรนะครับคือจริงๆเราไม่ได้อัดให้ครบนะแต่เราอัดเพื่อแบบเอาที่จอดเนี่ยแหละคือข้อดีของ PHEV นะครับ แล้วก็ เราเติมไฟมาเนี่ยประมาณ 10.41 กิโลวัตต์นะครับ ค่าชาร์จเท่าไหร่เธอ
83 บาท
83 บาท
มันหน่วยละประมาณ 7-8 บาทอะเธอ
แต่เดี๋ยวทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะคำนวณยังไงเดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้เราใช้ไฟไปเท่าไหร่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ เราค่อยมาหักลบจากที่เราชาร์จเมื่อกี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับวันนี้ก็ผมมีธุระจะต้องไป test รถนะก็เลยอาจจะไม่ได้ขับเจ้า Haval H6 นะครับแต่ว่า เมื่อคืนเนี่ย <laughs> เนื่องจากว่าเมื่อวานเรื่องวุ่นวายเยอะมากนะเราก็เลย ลืมที่จะชาร์จรถนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่า แบตเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยเดือนเขาจะขอรถไป ทำงานนะครับเพราะว่าวันนี้นิวตันหยุดเรียนนะเนื่องจากว่าเมื่อวานพบว่าป่วยนะครับเราก็จะให้เขาเอารถไปใช้โอเคมาดูกัน โอ้นี่ไม่ได้ล็อกรถวันนี้มาคืน วุ่นวายมากนะครับ โอเค ฟึบ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะให้เดือนเขาขับโหมด default นะ ตอนนี้เรามี ไฟเหลือ 40 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ระยะทางเนี่ยได้อยู่ 1,005 กิโลนะครับ ถ้าเราดูจากแผนการใช้พลังงาน นี่ครับ อันนี้ที่ตั้งแต่ผมรับรถมาที่เริ่มทำการทดสอบตอนนี้เราวิ่งไป 330 กิโลแล้ว สถิติการใช้พลังงานวันนี้ เดี๋ยวเราว่ากันนะครับ แต่ว่าของเมื่อวานเนี่ย เราใช้ไฟ 27.6 กิโลวัตต์ ใช้น้ำมันไป 1.5 ลิตรนะครับ วันแรก นะวันแรกที่เรารับรถมาเราใช้ไฟอย่างเดียวเลย 22 กิโลวัตต์ ใช้น้ำมันเท่านี้ใช้ไฟเท่านี้ มีความละเอียดในเรื่องของพลังงานมากๆนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ดีนะครับ ก็คือนี่ครับ อันนี้คือ ข้อมูลเป็น Data นะครับของการใช้พลังงาน 100 กิโลเมตรล่าสุด เขาจะบอกเลยนะว่าใช้ น้ำมันเท่าไหร่ ใช้ไฟเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณแล้วเนี่ย ผมไม่รู้เขาเอาสูตรคำนวณมาจากไหน แต่ว่า คำนวณแล้วเนี่ย เท่ากับรถคันนี้จะประหยัดอยู่ 5.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร เธอด้านนี้มันที่ชาร์จ
ลืมเห็นมันมีสองฝั่ง
เทปนี้กับ Haval H6 PHEV นะลองใช้ประจำวันเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆ เทปนี้เราต้องการเน้นไปที่การใช้งานแบบ routine นะสำหรับบ้านรับส่งรถเมล์ที่ทำงานกลับบ้านแบบนี้ ผมบอกเลยว่าระบบของ GWM ค่อนข้างทำออกมาดีครับ คือต้องบอกงี้ลูกเล่นของมันเนี่ยคือพยายามใช้ไฟฟ้าล้วนให้เยอะที่สุดนะครับในค่า default นะครับแล้วโอเคคุณอาจจะปรับเป็นวิ่ง EV ล้วนก็ได้ หรือจะวิ่งแบบไฮบริดก็ได้นะครับแต่ส่วนที่สำคัญเลยของเจ้า H6 PHEV ก็คือมันขับไฟฟ้าล้วนได้เยอะนะครับ 140 กิโลเมตร ในระยะทางการใช้งานจริง ส่วนตัวผมมองว่า เป็นระยะทางที่สมเหตุสมผลและถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างดี เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่มีแบตประมาณ 20-30 กิโลวัตต์เนี่ยมันจะได้ระยะทางมากกว่านี้แหละ ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยพอตัวนี้เนี่ยมันแบกทั้งเครื่องยนต์แบกทั้งแบตด้วยเนี่ยระยะทางมันอาจจะน้อยลงไปก็จริง แต่ว่า เมื่อคุณขับด้วยไฟฟ้าล้วนคุณก็ประหยัด อย่างถ้าชาร์จบ้านเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยเป็นระบบ 2 มิเตอร์เนี่ยค่าไฟหน่วยละ 3 บาทนะครับก็ว่าง่ายๆคือวันแรกเนี่ยที่เราขับไปเนี่ยเราเสียค่า พลังงานไปประมาณแค่ 70 บาทเท่านั้นเองแต่ผมขับได้ตั้ง 140 กิโลหารแบบเร็วๆเลย กิโลละ50 สตางค์ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับส่วนวันที่ 2 ที่ผมลองให้ดูเนี่ยนะช่วงแรกเราขับไฟฟ้าช่วงต่อมาเนี่ยเราอาจจะ ขับด้วยน้ำมันสั้นๆแล้วเราก็ไปเติมไฟฟ้าอีกทีนึงนะครับแต่เมื่อเราใช้น้ำมันน้อยแล้วเราใช้ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไฟมันก็ยังถูกอยู่นะครับก็บนหน้าปัดมันเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรก็ไม่รู้สูตรคำนวณของ GWM เขาคำนวณยังไงนะแต่ว่า ไฟฟ้าเนี่ยข้อเสียมันคือถ้าคุณเติมข้างนอกนะครับค่าไฟหน่วยหนึ่งเนี่ยมันจะแพงขึ้นนะอย่างเล็กซ่าเนี่ยก็หน่วยหนึ่งก็แพงอยู่นะครับแล้วก็แต่ละเจ้าเนี่ยไม่เท่ากันเลยนะแต่ข้อดีของ H6 ก็คือมันสามารถชาร์จแบบ DC ได้ส่วนวันที่ 3 วันสุดท้ายวันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานแบบคุณลืมเติมพลังงานคือคุณไม่มีไฟฟ้าแต่คุณ วิ่งด้วยเครื่องยนต์ล้วนๆมันก็ยังได้อัตราประหยัดที่ค่อนข้างน่าพอใจอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่า โอเครถ PHEV เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันยุ่งยากเนาะไม่เหมือนไฮบริดแค่เติมน้ำมันแล้วจบเลยใช่ครับอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงเราไม่เถียงเลยแต่ส่วนที่ดีกว่าก็คือมันเอาข้อดีของระบบเครื่องยนต์สันดาปและระบบไฟฟ้ามาควบรวมกันไว้ในคันเดียว H6 PHEV เนี่ยถ้าเกิดขับด้วยไฟฟ้าล้วนก็เสมือนรถอเนกประสงค์ไฟฟ้า1คันแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเดินทางไกลคุณไม่อยากเป็นนักสู้หน้าตู้ชาร์จคุณอยากไปเลยไปเร็วๆอยากไปถึงที่ใหม่เร็วๆคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะเติมน้ำมันก็ไปได้เช่นกันครับดังนั้นในเทปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคำตอบสำหรับใครหลายคนนะที่กำลังมองว่าระบบ PHEV เหมาะสมไหมน่าใช้หรือเปล่านะและจริงๆผมจะบอกนี้ในฐานะที่เป็นคนใช้รถยนต์ไฟฟ้านะ PHEV อ่ะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะยังไงที่บ้านคุณมันต้องมีเครื่องชาร์จอยู่แล้วยิ่งคุณชาร์จบ้านค่าไฟยิ่งถูกและค่าหน่วยพลังงานต่อการเดินทางนะครับก็ยิ่งถูกลงมากขึ้นด้วยแต่ผมบอกงี้ PHEV แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยระบบทำงานไม่เหมือนกันนะคุณคือบางอันมันก็จะมีลูกเล่นแบบนึงบางอันมันก็จะมีลูกเล่นอีกแบบนึงแต่ว่าหลักการของเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเหมือนกันก็คือพยายามใช้ไฟฟ้าล้วนก่อนที่จะใช้น้ำมันนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตาม Ridebuster ครับก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับระบบ PHEV คอมเมนต์กันไว้นะหวังว่าเทปนี้จะเป็นข้อมูลให้กับพวกคุณที่กำลังตัดสินใจเลือก ไฮบริดไฟฟ้าหรือ PHEV ได้เป็นอย่างดีครับ